สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆครอบครัวน้องบ่อพลอยทุกท่านนะคะ วันนี้มาในชุดลำลองอาจจะไม่เรียบร้อยต้องขออภัยด้วยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะพาลูกสาวอาบน้ำนะคะ วันนี้คุณแม่มีโครงการที่เราก็ได้ทำไป เอ่อครั้งหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนั้นก็ยัง เอ่อมันมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่ต้องหยุดโครงการนี้ไว้ก่อนนะคะ ก็คือเราจะต่อเติมบ้านน้องพลอยนะคะ มาฝั่งนี้เนาะเนี่ยตรงที่น้องนอนนะคะ แล้วก็ตรงที่น้องจัดเก็บอาหารนะคะ เพราะว่า เราต้องทำเราต้องต่อเข้ามา เพราะเราต้องเก็บอาหารให้น้องนะคะ เวลาเราไปตัดอ้อยตัดหญ้ามาเนาะแล้วไม่มีร่มนะคะ แล้วมันอยู่กลางแดด แล้วมันก็จะแห้งเกรียมแล้วน้องอ่ะก็จะ กินได้แค่วันเดียวนะคะ ก็จะกินกินต่อในหลาย ๆ วันไม่ได้ เราจะทำต่อมานี่นะคะ ตอนนั้นเราได้เริ่มโครงการมาแล้วนะคะ แต่ว่า ก็ยังยังยังไม่เพียงพอที่เราจะสามารถสร้างได้นะคะ นี่ ตรงนี้นะคะ ต่อมาตรงนี้เนาะตรงที่น้องยืนนี่แหละค่ะ ตอนนี้หน้าหนาวอาจจะยังไม่เจอปัญหาสักเท่าไหร่นะคะ เจอปัญหาแค่แห้งเกรียมเนาะแต่ว่าถ้าหน้าฝนนี่แหละค่ะ ทั้งแฉะทั้งเปื้อนถ้าเราไม่มีที่เก็บอาหารเนาะ มันก็จะยิ่งแต่ยากเข้าไปใหญ่เลยนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นต่อเราจะต่อมาหลังคานี้นะคะ ต่อภาษาอ่าภาษาลาวเขาเรียกว่าต่อเทิบนะคะ แต่ภาษาไทยเขาเอื้นว่าอย่างคุณแม่ก็ไม่ทราบนะคะ นะคะน้องพลอยก็มีผลิตภัณฑ์นะคะ มาบริการพี่ๆเช่นเคยนะคะ มีกระเป๋าผ้านะคะ มีสามแบบเลย แล้วก็มีเสื้อน้องบ่อพลอยขี้ดื้อนะคะ ตอนนี้เหลือแค่ไซส์ M แล้วก็มีหมอนนะคะ ท่านใดอยากรับผลิตภัณฑ์ของน้องพลอยนะคะ ติดต่อทางคุณแม่ได้เลยนะคะ ทางเบอร์โทรศัพท์หรือว่าทาง ไอ ดี ไลน์ คุณแม่ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปน้องพลอยทุกคลิปเลยนะคะ นี่บริเวณนี้แหละค่ะที่เราจะต่อออกมาเนาะเพราะว่า ตอนที่เราทำบ้านงบเราพอแค่เพียงบ้านนะคะ ที่เราอยากต่อเข้ามาไว้ให้เก็บอาหารไว้ให้เขาได้กินนานๆนะคะ อย่างน้อยก็ถ้ามีร่มเนาะก็ได้ถึง สองถึงสาม วันนะคะ แต่นี่ไม่มีร่มก็วันเดียวนะคะ แห้งกรอบเกรียมไปหมดแล้วนะคะ มันก็สะดวกเวลาหน้าฝนด้วยนะคะ เพราะว่า หน้าฝนก็จะไม่เปียกไม่อะไรนะคะ ไม่เปียก หญ้าไม่เปียกอะไรเนาะเพราะว่าเวลาเราไปตัดหน้าฝนมันก็เกิดปัญหาอยู่แล้วนะคะ ยิ่งมาอยู่ที่เก็บไม่มีที่เก็บไม่มีที่หลบฝนเนี่ยมันยิ่งจะเจอปัญหาเข้าไปใหญ่เราเลยต้องเปิดโครงการตั้งแต่เนิ่นๆไปเลยนะคะ ท่านใดที่อยากร่วม สนับสนุนค่าหลังคาค่าเสาให้น้องบ่อพลอยขี้ดื้อแล้วก็พี่บัวขาวนะคะ ก็ติดต่อคุณแม่มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบริเวณก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ พี่ตากล้องอาจจะยังไม่ชำนาญนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะให้ชมก่อน นี่นะคะ ตรงนี้เลย ตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้พี่ตากล้องมาถือให้หน่อยค่ะ อ่า ถือตรงนี้นะคะ พี่ตากล้องค่ะ โอเค เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ บริเวณนี้เลย เราจะต่อมาไว้เป็นที่เก็บอาหารให้น้องนะคะ ไว้ให้น้องอาบน้ำเนาะ ไว้ให้น้องได้นอนเล่นเปลี่ยนบรรยากาศจากที่นอนน้องอย่างนี้เนาะ ก็ได้นอนได้เก็บอาหารนะคะ เผื่อเวลาท่านใดอยากมาหาน้องพลอยพี่บัวขาวนะคะ ก็จะได้มาพักในตรงนี้ได้นะคะ เราได้เปิดโครงการไปรอบหนึ่งแล้วนะคะ รอบนี้ก็มาเปิดต่อให้เสร็จนะคะ สานต่อให้เสร็จ นี่นะคะ เผื่อบางทีวันไหน คุณแม่หรือคุณยายพี่สาวน้องพลอยอยากมาเล่นกับน้องพลอยนะคะ ก็จะได้มาอยู่ตรงนี้เนาะ อ่า ถามว่าทำไมไม่ เอ่อ ทำให้คุณแม่คุณยายพี่สาวน้องพลอยด้วยนะคะ เราอยู่กันคนละหมู่บ้านนะคะ แล้วก็สถานที่ตรงนี้มันไม่เพียงพอต่อ เอ่อ ต่อเราที่เราจะสามารถสร้างให้เขาอยู่ได้อีกสามเชือกนะคะ มันสถานที่ตรงนี้มันค่อนข้างที่จะคับแคบ เพราะว่าเราได้สร้างตรงนี้ไปแล้วนะคะ อันนี้ขอให้พี่ๆเข้าใจด้วยนะคะ เรามีผลิตภัณฑ์มาบริการพี่ๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ กระเป๋าผ้านะคะ เสื้อน้องพลอยแล้วก็หมอนนะคะ ท่านใดอยากรับผลิตภัณฑ์ของน้อง เพื่อช่วยสนับสนุนค่าหลังคา ค่าเหล็ก ค่าเสาให้น้องนะคะ ติดต่อคุณแม่ได้เลยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ เดี๋ยวพาไปดูอ้วนอาบน้ำกันเนาะ ไปค่ะ มาเร็วมาเร็ว อ่า นี่นะคะ ตรงที่น้องอาบน้ำตรงนี้เลย นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย ตรงกองสับปะรดนี่นะคะ ถ้าโดนแดดไปสามสี่ห้าวันก็จะเริ่มแห้งกรอบเกรียมไปเลยนะคะ น้องก็จะไม่ค่อยกิน แต่ถ้าได้อยู่ในร่มอยู่ในอะไรเนาะก็จะดีขึ้นมาหน่อยนะคะ อย่างหญ้าเหมือนกัน ถ้า ถ้า ถ้าหญ้า เอ่อ ยังสดยังใหม่ๆเหมือนตอนตัดนะคะ ไม่โดนแดดเนาะ น้องก็จะกินได้หลายวันนะคะ หนึ่งวันสองวันได้เลย มันก็จะประหยัดทั้งค่าน้ำมันทั้งระยะเวลาย่นระยะเวลาเข้าไปอีกนะคะ ก็จะเป็นผลดีต่อตัวน้องมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เพราะว่าเผื่อบางที พี่ๆอยากมาหามาเล่นกับน้องพลอยเนาะได้มายืนตรงนี้นะคะ มีที่ร่มยืนมีที่ร่มอยู่ อืมพี่บัวคุกเข่าให้คุณพ่ออาบน้ำให้นะคะเด็กอ้วนก็ท่าเดิมค่ะ สามเหลี่ยมทอง สามเหลี่ยมอะไร สามเหลี่ยมสถานโลก <laughs> นะคะ ก็ท่านใดอยากร่วมสนับสนุนค่าหลังคาแล้วก็ค่าเสาให้น้องพลอยและพี่บัวขาวนะคะ ติดต่อคุณแม่ได้เลยนะคะ เสาก็น่าจะใช้ประมาณสามต้นนะคะ เสาใช้น่าเสาน่าจะใช้ประมาณสามต้นอ้วน เล่นดินแล้ว เล่นดินแล้วนะคะ เสาตรงนี้ก็น่าจะใช้ประมาณสามต้นนะคะ หลังคาใช้กี่แผ่นเนาะวันวันนั้นถามช่างนะคะ ประมาณยี่ สุดหล่อนอนให้คุณพ่ออาบน้ำนะคะ แต่เด็กอ้วนอาบน้ำเสร็จแล้วก็ไปนอนชุบทาแป้งก่อนนะแม่ ทาแป้งก่อนแล้วกันใช่ไหมคะ คนอ้วนทำอะไรคะลูก ที่ตัวเองมันไม่ได้นะ โอ้โห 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 รู้ค่ะ อะไรเอ่ยกลมๆ <laughs> อุ้ย อันนี้คือเขาชอบมากเลยนะคะแบบนี้ ดูค่ะ อือหือ อือหือ ดูค่ะ ถูกอกถูกใจ คุณพ่อถือไม้เรียวรอแล้วนะคะ เพิ่งอาบน้ำให้เสร็จ <laughs> โอ้ย ดูค่ะ อ้วน พอแล้วอ้วน โอ้ย ดู ปาติโท ปาติโท อยากชวนพี่บัวเล่นนะคะนี่ ใจเขาแต่ว่าพี่บัวเขาไม่ชอบเล่นดินนะคะ เพราะพี่บัวเขาค่อนข้างที่จะสำอาง <laughs> นี่ค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงนะคะ ก็ตามภาพที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ตอนนี้เลยนะคะ อาบน้ำปลาอ้วนไป ปลาปลาปลาอาบน้ำเยอะเยอะเยอะเอา <laughs> โอ้ยหน่ออ้วนเลยอ้วนโอ้ย อุ้ยขี้เหร่มากเลย ไม่มีใครอยากกอดหรอกแบบนี้น่ะ ตัวก็อ้วนพุงก็กลมอุ้ย <laughs> อ่า นี่นะคะ น้องบอกพลอยขี้ดื้อขี้ดื้อสม สมชื่อช่องไหมคะ <laughs> อืมอย่านะ อย่านะ อาบน้ำก่อนนะอ้วน น้องพลอยเพิ่งจะสามขวบนะคะ อาจจะดื้อจะซุนตามภาษาเขาเนาะนี่นะคะ เอาเลยลูก เต็มที่ไปเลย อืม อืม พี่บัวก็เล่นสไตล์คนหล่อนะคะ ถูเสาไปถูเสามา <laughs> แต่น้องพลอยก็นี่แหละค่ะ กลิ้งทุกทิศเลยนะคะ อืม อืม ท่าอะไรอีกนั่น ท่าอะไรอีกนั่น โอ้ย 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 <laughs> ถูกใจ ถูกใจ <laughs> โอ้โห หนูตัวอ้วน อือหื อืม นี่แหละค่ะ อ่า แต่ละวันกว่าจะอาบน้ำเสร็จเนาะ ก็ใช้แบตเตอรี่ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานหน่อย ไม่หน่อยหรอกนะคะ <chuckles> อาบน้ำให้พี่บัวเสร็จสามรอบนะคะ น้องพลอยยังอาบน้ำไม่เสร็จเลย อืม อืม ถูกใจ ใช่เลย ตึม ตึมตึม โอ้โห อืดก่อน อืด อืม โอ้ย ลูกหมูใช่ไหมเนี่ย ตัวกลมๆเนี่ย หืม โอ้ย ดำเยี่ยมเลย โอ้โห เดี๋ยวคุณแม่จะช่วยคุณพ่ออาบน้ำให้ลูกสาวก่อนนะคะ ยังไงฝากโครงการต่อเติมบ้านของน้องบ่อพลอยขี้ดื้อไว้ด้วยนะคะ ฝากพี่ๆประชาสัมพันธ์ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ครอบครัวน้องบ่อพลอยขี้ดื้อด้วยนะคะ ดูค่ะ สำหรับวันนี้คุณแม่จะขอลาไว้เพียงเท่านี้แล้วนะคะ เบอร์โทรศัพท์คุณแม่ทิ้งไว้ใต้คลิปทุกคลิปเลยนะคะ ทั้งเบอร์โทรศัพท์ทั้ง ไอ ดี ไลน์ นะคะ น้องพลอยมีผลิตภัณฑ์มาบริการพี่ๆไม่ว่าจะเป็นเสื้อหมอนกระเป๋าผ้าลดโลกร้อนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ